สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามเมื่อในบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้พามาอัปเดตราคางัวงามนะครับเนาะที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 23 พฤษภาคม 2566 พี่น้องเป็นเช้าที่อากาศแจ่มใสดีพี่น้อง ต้นฤดูฝนบางคนชาวไร่ชาวนาก็ลงไร่ลงนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พากันหว่านกันแล้วไถหว่านกันแล้วพี่น้องรอฝนมาโห้ยให้เกิด เข้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคึกคักพอสมควร เบิ่งบรรยากาศอุ้ยควายงัวหลายพี่น้อง บรรยากาศคึกคักแฮงเนาะ บ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามสิพา ชมไปไล่โตไปงามๆเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอีกโซนหนึงมันหลายโซนนี่พี่น้องมาเบิ่งโซนนอกเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งโซนนี้ งัวงามหลายเด้พี่น้อง มาเบิ่งทางงัวงามเพิ่นกำลังตรวจก็มีล่ะพี่น้องเพิ่นกำลังตรวจท้องมีบริการตรวจท้องนำพี่น้องผู้ใด ข้องใจกันว่าท้องบ่ท้องก็มาตรวจท้องนำเพิ่นพี่น้องพี่เพิ่นมีหมอมาประจำอยู่สนามพี่น้องกำลังตรวจท้อง นี่คือวิธีการตรวจท้อง ราคาก็ประมาณตัวละ500บาทพี่น้องกำลังตรวจท้องกัน นี่คือการประกันท้องแล้วหมอเพิ่นก็มาประจำอยู่ ปศุสัตว์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ไป คมสันห้อยคมสันหัวแต่เห็นหน้าอาทิตย์แล้วบ่เห็นเพิ่นได้มา
ไล่ละ
ไล่ละ
18,500
เท่าไหร่ก็
ตัวละ18,500
ฟังบ่ผิดพี่น้อง โอ้ยดีเจคมสันได้มาตัวละ 18,500ว่างชัดๆสาวสวย
18,500 ตัวละ สาวสวย อ้อ
เอาโฆษณา สองตัวไล่ละทอกัน
ไล่ละซ้ำกัน
18,500 มันดีจังไดมันถูก
ลักษณะดีนี่ก็คือมันถือแต่ก่อนนี่มันก็20,000
ลักษณะดีมันถูก
กว่า
โอ้เนาะ
20,000 กว่า 25,000เดี๋ยวนี้มันก็
โอ้
บ่ทันถึง20,000ก็ถือว่าถูกลง
เนาะ18,500
ซื้อสองตัวได้คู่หนึง
โอ้ถ้าซื้อสองตัวได้คู่หนึ่งแม่นความเพิ่น
ซื้อคู่หนึงได้สองตัว
โอ้ถ้าซื้อคู่หนึ่งก็ได้สองตัวปาดโทแม่นความเพิ่นมันคือเจ๋งคณิตศาสตร์
เงินบ่ถึง40,000
<laughs> มันบ่เงินบ่ถึง40,000 เพิ่นว่า
ครับ ผู้ขายก็รูปรอ
โอ้ผู้ขายกระรูปรอหนุ่มคมสัน
ผู้ซื้อบ่มีเงิน
โอ้ย
มีเงิน
เออ
ฮะ
เออ
ขาย ขายแยกกับขาย แยกขาย
เนาะคือกันคักเนาะงัวเพิ่นเนาะอ้าวฝากเบอร์โทรห้อยคมสันบัด
061
061 191
191 4639
4639พี่น้อง
ครับ
ฟังบ่ผิดไล่ละ10,000กับ
8,500
8,500พี่น้อง
ต่อได้น้ำพร้อม
ต่อได้นำพร้อมเพิ่นว่าสองแม่สาวน้อยปานงัวเจียนเพิ่นว่าปานเลข11เพิ่นว่า
เลข11โอ้ย
คันซื้อคู่หนึงได้สองตัวโลดเพิ่นว่า <laughs> คันซื้อสองตัวเป็นคู่หนึงโลด
ได้สองตัว คันซื้อสองตัวเอาไปเป็นคู่รถ
อ๋อเป็นคู่โลดเพิ่นว่าโอ้ยสมาคักแท้โอเคขอบคุณหลายๆหมาน
ครับผมครับผม
ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง แม่สาวหนึ่งกำลังห้องเพิ่นกำลังขึ้นว่าเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่แม่บักใหญ่พี่น้องสีกาบลายตนโตเพิ่น
คู่ละสองตัวพอ
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้ำพี่น้องอ่ะ แม่ลูก เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ขออนุญาตครับ
ครับผม
อันแม่ลูก ลูกแม่บ่
ลูกอันนี้ของเพิ่นครับ
โอ้อันนี้ของเจ้านี่ลูกแม่บ่หรือลูกผู้
ลูกแม่ครับลูกมันขายไปแล้ว
โอ้โอ้ลูกขายแล้ว
เหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่มันเปิดเท่าใดแม่มัน
แม่เปิดไว้52ครับ
52ท้องอยู่บ่
ท้องครับตรวจได้
อุ้ยแม่ท้องแล้วเด้พี่น้องประกันท้องต้นโต
ตรวจได้
สูง150ได้ความสูงเพิ่นท้องอ้างล่างเลย52เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับตรวจท้องเลยครับ
ตรวจท้องพร้อมประกันเลยเนาะ
ประกันแล้วครับตรวจท้องครับ
เป็นตาให้ลูกดีเป็นตาใจลูกดีพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นเนี่ยท้องอ้างล่างเลยพี่น้องสูง150ได้ไปทางหลังบ่ได้ซะเด้มันแน่นนี่หน้าเพิ่นตาเพิ่นพี่น้อง
ก่อนสิจ่ายนี่ตรวจให้เลยครับ
โอ
เพราะว่าผมค้วามชัวร์นะ
ประกันท้องชั่วมากเลย
ครับผม คือมันชัวร์มาก
ลูกเพิ่น ขายไปเท่าใดลูกเพิ่นนั่น
ขายไปเหยียบ20,000ครับหมื่นปลาย
โอ้เกือบ 20,000แล้วพี่น้องอ้าว
เขาขอแยก
ฝากเบอร์โทรเนี่ย
082
082
55
55หยังก่อ
66
566
768ครับ
768 50
ครับผม อัน52ครับ
52เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อได้อีกต่อรองได้อีกประกันท้องนี่พี่น้องราคาประกันท้องตะนอกตั้งตรงขาหนางามๆมันไปทายหม่องหันบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
ต่อได้อยู่หรอกครับ ผมห้อง ครับตรวจได้ครับ ผมตรวจให้เลยครับ
โอ้นั่นนะเอาเบิ่งได้พี่น้องบาดนี้เบิ่งได้
แม่นว่าอยากตรวจผมก็ตรวจให้นะ
โอ้ประกันกันเนาะนี่เบิ่งพี่น้อง52นี่พี่น้องเครื่องดำหางงามต้นโตดีน้ำไตดีพี่น้อง หนังหนาซาใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขาย52เพิ่นเปิดไว้ เดี๋ยวสิเชียร์กับเบอร์โทรเพิ่นอีกเทื่อนึงขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอีกเทื่อนึง อ้าว ทบทวนเบอร์โทรอีกเทื่อนึงเนี่ย
082ครับ
082
55 66
55 66
768ครับ
768เพิ่นมาจาก
มาจากซุ่มนี่ครับ
กุดชุ่มยโสธรเฮาพี่น้อง
ผม
แม่เดียว52ท้องแล้วประกันอย่างดี
ประกันครับ
รับประกันพร้อมตรวจให้เลยเพิ่นว่าเพิ่นตรวจให้พร้อมเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม
ตรวจให้เลย
มาเบิ่งงัวงามคู่หนึ่งพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตแม่ลูกกันอยู่บ่
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกแม่เพิ่นพี่น้องงัวสายเลือดสูงอันลูกเพิ่นพี่น้องลูกพ่อใดเหรอ
ลูกนี่บ่มีใบมาให้
อ๋อบ่มีใบแต่ว่าลูกพ่อดังพี่น้องพ่อดังเขา
เบิ่งหน้าตาโลด
เนาะเบิ่งหน้าตาลูกเพิ่นงามๆพี่น้องต้นโตดีสีสันดีน้ำไตดีนี่ลูกสาวเพิ่นนี่พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสูง120ได้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่หน้าเพิ่นแม่เพิ่นบักใหญ่เด้พี่น้องแม่เพิ่นสูง150ได้แม่เพิ่นท้องแล้วบ่
ผสมได้เดือนกว่าๆเนี่ย
อ๋อผสมแล้วใส่พอได้ไว้เหรอ
โอ้ยบ่ได้อันนั้นเอาใบน้ำเพิ่นมา
โอ้เพิ่นบ่ได้เอาใบน้ำเพิ่นมาว่าซั่น
มันรอตรวจท้องอยู่ครับว่า
ขายแบบแยกหรือแบบเป็นโคม
มัดรวมเลยครับ
มัดรวมเลยเพิ่นว่าเป็นโคมเลยเพิ่นว่าเปิดเท่าใดบาทนี่โคมนี่
เปิด62,000ครับ
62 2โต62นี่พี่น้อง
หัวโล้นธรรมชาติ
หัวโลนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
082 ครับ
082
292
292
9320 ครับ
9320มาจาก
101ครับ
ร้อยเอ็ดพี่น้องลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องงามๆนี่แม่เพิ่นได้พี่น้องซื้อเป็นโคมเปิดเป็นโคม62เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมาครับผม ย่างต่อพี่น้องย่างต่อเบิ่ง ถ้าเบิ่งอันนี้คือโซนนอกอยู่เด้พี่น้องนี่คือบรรยากาศอุ้ยรถกำลังเข้ามาแม่นี่ก็งามพี่น้องแม่สาวน้อยบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่ แม่สาวน้อยงามๆนะครับผม สวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด22ไหมครับ
22ป้าโทษราคางัว22นี่พี่น้องนี่แม่สาวน้อยสีแดง
อยาก
น้ำไตดีป้าโทษแม่บักใหญ่เหี่ยวใส่แล้ว <laughs> เพิ่นว่าตาตรวจท้องมาได้แม่นั่นเอา22เนาะนี่เนาะมาจากไสครับ
แม่นครับ มาจากคุณโพนทรายไหมครับ
โพนทรายร้อยเอ็ดเฮาเนาะโพนทรายร้อยเอ็ดพี่น้องแม่สาวน้อยโพนทรายเพิ่นได้มา22ต้นโตดี
แม่น
น้ำไตดีเครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อ22เด้อพี่น้องราคางัว22 22,000เด้พี่น้อง อ้าวฝากเบอร์โทรในบัดนี้
เบอร์โทรบ่มีได้มี
โอ้บ่มีเนาะ
น้ำโชเฟอร์เพิ่น
โอ้ห้อยหยังฮึ
ฮะ
ห้อยหยัง
ห้อยเดือนห้อยเดือนเนี่ย
ห้อยเดือนจากโพนทรายพี่น้อง22ผู้ใดสนใจไปบ้านหยังล่ะโพนทรายเฮา
ไปบ้านนั่นดอนขามเหรอครับ
บ้านดอนขามโพนทราย
สีสว่างว่าซั่น
22บ้านสว่างเนาะไปเลยเพิ่นว่าเอาโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมอุ้ยมาเบิ่งบาดนี่แม่บักใหญ่
นั่นเลย
ป้าโธ่เปิดไป 69 ท้ายเพิ่นสูง155ได้เกือบ160แล้วความสูงแม่เพิ่นรับประกันท้อง
เปิดไป69 ครับ ทำประกันมาเนี่ยครับ
เพิ่นตรวจเลี้ยวเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วครับ
เรียบร้อยเบิดทุกอย่างละแม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยตะหนอกงามคักพี่น้อง
ตะนองงามครับผู้ครับ
ตะหนอกงามนมสีเต้าแล้วก็
นมซีครับ
น้ำไตงามพี่น้องน้ำไตกระชับดีเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
หากว่า
อุ้ยสุดยอดเลยเบิ่งแข้งขาเบิ่งพี่น้องประกันเบิดทุกอย่างประกันท้องตะหนอกเพิ่น แม่พันธุ์สายเลือดสูงแล้วพี่น้อง69เนาะ
69ครับ
เพิ่นใส่กับพอเจ้า
กระ
ช็อกโกแลตพี่น้องไว้ ของวิไลฟาร์มพี่น้องนี่เพิ่นมีใบมีหลอดครบเรียบร้อยเลยพี่น้อง เพิ่นผสมตั้งแต่วันที่ วันผสม10 ตุลาเนาะ
ครับ
10 ตุลาพี่น้อง เว้ยได้5-6 เดือนแล้วตัวพี่น้อง
ได้ 7 เดือนแล้วล่ะ
7 เดือนแล้วพี่น้องปื้ยพี่น้อง69เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่
19ครับ
อ้วนงามแม่พันธุ์แม่คอกแม่ค่ายได้เลยเพิ่นมาจากไส
อันอำนาจครับ
อำนาจเจริญพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
08
08
274
274
99
99
122
122 69แม่บักใหญ่ท้องแล้วครับเจ้าช็อกโกแลต
ครับ
ได้7 เดือนแล้วพี่น้องบุ้ยสุดยอดเลย
ครับถ่ายดี
โอ้ยสุดยอดดีบ่ตัวอย่างหางดีเครื่องดีเครื่องงาม
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องเชื่องเนาะโอ้ยงามอีหลีงัวเพิ่นพี่น้อง
ได้ลูกมึงได้หมด
เนาะ
สูง145นอนครับ
โอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงัวใหญ่งัวงามท้องแล้วครับเจ้าช็อกโกแลตงามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง งามๆอ่ะย่างต่อพี่น้อง เรื่องบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักอยู่เด้อพี่น้องคึกคักพอสมควรนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง อ่ะสิพาย่างเข้าไปข้างในพี่น้อง ไป หม่องใดเพิ่นสะดวกก็สิสอบถามเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสาย ขุน สวัสดีครับ ขออนุญาตมื้อนี้
อืม
อันแม่นี่ท้องบ่
บ่
บ่เนาะ
อืม
แม่ท้องว่าง
เออท้องว่าง
ท้องว่างพี่น้อง
มันเป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูกแยกโอ้แม่ลูกกันบ่นี่
แม่น
โอ้แม่ลูกตัวนี้ผมก็ลืมเบิ่งอันนี้แม่อันนี้ลูกลูกชายแดงจัดเลยพี่น้องเอ้ยการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องงามๆลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าเนาะนี่แม่เพิ่นเด้พี่น้องซ้ำนี่ อันนี้ลูกชายเพิ่นป้าโทษลูกชายเพิ่นพี่น้อง ขายเป็นโคมหรือขายแยก
ขายแยกก็ได้คมก็ได้
อ้าวคันแยกตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้17,000
17พี่น้องคันแยก17ป้าดราคางัวพี่น้อง แม่ล่ะ
แม่28,000
28,000 28,000
เออ
28,000กับ17ไปสองตัวพี่น้องเอายังสิกินนมอยู่โอ้ยยังสิกินนมอยู่ แม่เพิ่นบ่ทันผสมตัว โอ้คันแยกลูกออกไปก็ผสมแน่นอนเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่เลยเด้พี่น้อง ลูกใหญ่เลยที่17เพิ่นเปิดไว้17,000กับ20,000 20,000เท่าไหร่ก่อน
28,000
28,000พี่น้องสองตัวถ้าซื้อเป็นโคมก็ถูกลงกว่านี้เนาะเอ้าฝากเบอร์โทรในบัดนี้
088
088
909
909
886 386
8386พี่น้องเบอร์โทรเพิ่นผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้17บ่แม่นน้อยนี่พี่น้องใหญ่แหละลูกชายเพิ่น28แม่เพิ่นพี่น้อง
ครับ
เอาไปรุ่นเอาลูกแม่บาดนี้เนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันมานครับผม นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางพี่น้องเบิ่งเอาราคางัวพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมจาก บ้านสว่าง Channel ทายถ้ำอาจจะบ่ละเอียดพอก็เพิ่มเติมเอาเด้อพี่น้องเด้อทายถ้ำเพิ่มเติมเอานะครับผม สายขุนหลายพี่น้องสายเนื้อก็หลายสายขุนก็หลาย เบิ่งแม่สาวน้อยสวัสดีครับขออนุญาต สะดวกบ่เนาะครับแม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่คือซ้ำนี่ฮะ
ไป32จ้ะ
32แม่สาวน้อยพี่น้องสีสันดีเขาเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยเขาแต่งเลยเนาะ เขาแต่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องต้นโตยาวพี่น้องน้ำไตงามหางยามหางยาวเกือบลากดินพี่น้องป้าเบิ่งหางเพิ่นงามพี่น้องเครื่องดำ เบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้องต้นโต เครื่องดำหางยาวเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องนมสีเต้าชัดเจนเลยเบิ่งเอาพี่น้องสูง130ได้ความสูงเพิ่น เบิ่งราคา30,000กว่าพี่น้องเดี๋ยวถามรายละเอียดอีก3เท่าไหร่ก็32 32เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้32ราคาเพิ่นพี่น้องต่อรองได้อีกนิดนึงเนาะ ต่อรองได้อีกนิดนึงพี่น้องนี่แม่สาวงามๆพี่น้องต้นโตดีดียาวอาลาด32เพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
084
084 475
475 0959
0959มาจากไสครับ
ยโสค่ะ
บ้านใดบ้านใดก่อน
เหงาเด้อจ้ะ
โคกยาวโอ้โคกยาวยโสมาจากทางน้ำห้อยศาสตร์สายควาย อ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อ ฝากบ้านสว่างง่วงงามน้ำเนี่ย ครับผมเอาย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศย่างไปอีกเนาะพี่น้องเนาะอีกโซนหนึ่ง มันหลายเด้อพี่น้องพุ่นบรรยากาศการต่อรองคึกคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ คึกคัก โอ้มาเบิ่งงัว อนาคตพ่อพันธุ์ งามงามพี่น้องตัวนี้ ตันมึนลื่นงาม ฝรั่งกำลังต่อรอง <laughs> นายฮ้อยฝรั่งเพิ่นกำลังต่อรองงัวกัน สุดอะ งามงามงาม <laughs> สวัสดีครับขออนุญาต แม่ลูกสายบ้านๆสีมุมๆทั้งสองตัวทั้งแม่ทั้งลูก ลูกแม่บ่นี่
ครับลูกแม่
ลูกแม่ที่พี่น้องโอ้ยต้นโตหนังดีเนาะหนังดีดี สีก็ดี เขาเอิ้นว่าสีมักตัวนี้สีไผมีแต่คนมักสีนี่สีมุมเขาเอิ้นเอ้ยแม่เพิ่นท้องหรือบ่ครับ
บ่ครับบ่ท่านได้ผสมต้องว่างครับ
บ่เนาะแต่ว่าใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะแม่เพิ่นงัวบ้านๆเฮาพี่น้องเปิดเป็นโคมโคมนี่เท่าไหร่คือ
ผมนี่อยากได้40,000ครับผม
40,000เพิ่นอยากได้สองตัวเด้พี่น้องโคมนี่40,000นั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวงามๆเด้พี่น้อง40,000เพิ่นเปิดไว้สองตัว40,000เบิ่งรายละเอียดพี่น้องสูง135ได้ความสูงเพิ่นแม่เพิ่นเครื่องดำต้นโตดี ลูกสาวก็งามเด้พี่น้องลูกสาวงามต่อไปเป็นงัวบ้านเฮา40เพิ่นเปิดไว้สองตัวพี่น้อง มาจากไสเหรอ
จาก ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
08
08
547
547
573
573
14ครับผม
14 เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดพี่น้อง40
ครับ
2ตัวเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ราคางัวบ้านๆเฮาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ผม
เพิ่นต่อรองกันได้แล้วบ่ตัวนี้ <laughs> มันตันมึนลื่นดีงามๆงัวตัวนี้พี่น้อง มาเบิ่งแม่สาวน้อยพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวน้อยพี่น้องเขาธรรมชาติเนาะ
แม่สาวครับ ยังบ่ได้เห็นหยังนะครับ
แม่นบ่ เขาธรรมชาติพี่น้องเบิ่งต้นโตหนังหนาซาใหญ่ ท้ายสูง135ได้ท้ายเพิ่นมีเครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น สีว้าย <laughs> เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนิดนึงเอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่น้อง อ้าวโอเคหางงัวมาปัดอ้าวนี่งามอยู่เด้พี่น้องหนังหนาซาใหญ่น้ำไตงามพี่น้องน้ำไตกระชับดีเปิดเท่าใดคือแม่นี่
ว่าเปิดไว้34ครับ
3หยังก่อ
34
34เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง34,000เด้พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้นางดีเนาะ
ครับ
นางดีเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่ขายได้เลยพี่น้อง34เพิ่นเปิดไว้
ครับ
มาจากไสให้ลูก
อาจสามารถร้อยเอ็ดครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องงามเป็นตาซื้อของเพิ่นต่อรองได้อีกอยู่เพิ่นว่าเนาะงามอยู่เด้ เขาธรรมชาติเลยเนาะอ้าวฝากเบอร์โทรในบัดนี้ลูก
080ครับ
080
106
106
3200
3200ห้อย
ห้อยออฟอาจสามารถครับ
โอ้ยอาสามารถพ่อเพิ่นอยู่ตลาดชมพู่บุตร
ตลอดแล้วครับ
ตลอดมันหมานเด้อลูกเด้องามงามพี่น้อง งามอยู่หัวเพิ่นเนี่ย34เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่นี่ก็งามพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ สีแดงจัดจ้านดีครับ เพิ่นกำลังไล่เงินกันอยู่
ตีให้1500
เพิ่นกำลังโซกิเลกันอยู่พี่น้องขออนุญาตเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่
ตัวนี้4,200คู่นี่มันซื้อ5,000แล้วนะนี่คู่นี่ก็คู่นี่ มันบ่คุ้มกันครับ
<laughs>
ขายแมวมันไม่
อะ <laughs> งามงามพี่น้องนี่ งามงาม <laughs> เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นลงเฟซ เพราะว่าลง YouTube เพิ่นสิ สะดวกบ่น้อพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ
โอ้ยตัวหน่อยหลายเขาดีนะ
ขออนุญาตถ่ายทำได้บ่น้อครับสะดวกบ่น้อครับผม โอ้หัวเพิ่นว่า อันนี้สะดวกบ่ครับนี่ สะดวกให้ข้อมูลบ่น้อ โอ้นี่บ่โอ้นำกันเพิ่นมา งัวนำกันโอ้ โอ้แม่สาวน้อยอ้าวเพิ่นบ่ทันสะดวกให้ข้อมูลพี่น้องอะบ่เป็นหยังเนาะ งัวงามอยู่พี่น้องของเพิ่นอะย่างต่อพี่น้อง โอ้แม่สาวน้อยตัวนี้ของผู้ใดน้อแม่ลูก งามพี่น้องตัวนี้ของผู้ใดน้อแม่ลูกตัวนี้ ลูกสาวงามๆเกินเทินอยู่ของผู้ใดน้อนี่เนาะ อะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คึกคักอยู่เด้พี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัว อันนี้ลูกของผู้ใดน้อนี่เนาะงามอยู่พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่งามๆ แต่ว่าเพิ่นอยู่ถนนพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ อันนี้แม่ลูกกันบ่โอ้แม่ลูกกันเปิดเท่าใดโคมนี่ครับ
65,000
65,000 65เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่งามๆเด้ลูกลูกเพิ่นนี่งามพี่น้องต้นโตดีสีสันดีแม่เพิ่นสูงใหญ่พี่น้องแต่ว่าสีกาบไหลสีออกนวลๆแม่เพิ่นนะครับผมแต่ว่าลูกงามนะพี่น้อง 60,000 กับ 5,000 60,000 กับ 5,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้2ตัวแต่ว่าแม่พันธุ์ใหญ่ล่ะพี่น้องเอาหลีกรถหลีกรถรถมาพอดี รถมาพอดี อ่ะ เดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง65,000แม่ลูกเบิ่งแม่เพิ่นลูกเพิ่นพี่น้อง อ่ะจูงไปจูงไป อ่ะ ไล่ไปไล่ไป ไปไปไปลูกไปไปรถสิออกไปไปไป ไปลูกไปไปไป ลงมา จูงมาพี่น้อง คุณรถบักใหญ่ได้ไปละรถบักใหญ่พี่น้อง อ่ะนี่ลูกสาวเพิ่น อ่ะ เครื่องดำได้แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูง100เกือบ160แล้วแม่เพิ่นพี่น้องแม่ใหญ่อีหลี65เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่ใหญ่แม่งามลูกสาวก็งามการจ่ายลูกงามงามพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยแม่เพิ่น งามดี เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้061 168 8609เพิ่นมาจากไสฮึ อาจสามารถร้อยพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้อง65เพิ่นอยากเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็ต่อรองได้เนาะยังต่อรองได้นิดนึงเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับผม นี่คือ ราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเลยพี่น้องผู้ใด สนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องบ้านสมหวัง Channel ก็ไทยทำรายละเอียดให้เบิ่งนะครับผมอาจจะบ่ละเอียดคักก็สอบถามเพิ่มเติมเอาพี่น้องนะผู้ใดสนใจคู่ใดโคมใด ก็สอบถามเพิ่นมาเบิ่งงัวแม่บักใหญ่เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ตัวนี้ แม่ใหญ่แม่แยกลูกมา ใหญ่สีแดงเครื่องดำหางยาวพี่น้อง ขอรายละเอียดเพิ่น สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำ แม่แยกลูกมาเนาะสายหูพี่น้องเปิดเท่าไหร่เฮือซ้ำนี่ เปิดเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ เปิด29ป้าโทษพี่น้องราคา29พี่น้องเบิ่งเครื่องดำหางยาวหางงาม29เพิ่นว่าพี่น้อง มันดุดมันดุดมันบ่ได้ส่วนมันดุด <laughs> สูง155ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง29ติ29ติว้ายพี่น้องราคางัว29นี่
ไม่มีผู้ซื้อ
ยังบ่ทันมีผู้ซื้อเพิ่นว่าบ่โดนดอกมันราคาถูกอยู่ เป็นแต่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่าย สายหู29เด้พี่น้องราคางัวสูง155ได้เกือบ160เบิ่งติล่ะสูงเกินเทิน มันบ่ทันเต็มปานใดเท่านั้นล่ะมันโค้งอยู่เพิ่นแยกลูกพี่น้องงามอยู่29เพิ่นว่าอ้ายราคา มาจากไสครับ
แต่ข้อนี้เด้ครับ
โอ้บ้านค้อเฮานี่บ้านค้อเหนือนี่ตัวนี้ บ้านค้อเหนือใกล้ๆกันเลยพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
บ่มีผมบ่มีโทรศัพท์
โอ้บ่มีเบอร์โทรห้อยหยัง
พอดีพอดี
พอดี พอดีค้อเหนือ29เด้พี่น้อง ราคางัวเอาขอบคุณหลายๆบ้านค้อเหนืออยู่ใกล้ๆสนามนี่แหละพี่น้องจูงเอาก็ได้ <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆ
เป็นอาทิตย์ว่าหันผสม
บ่โอ้
ว่าจะว่าขายกับท่านผสม
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คึกคักราคางัวเบิ่งเอาพี่น้องอัปเดตเอาราคางัว คนมาซื้อมาขายหลายๆพี่น้องแต่ราคางัวก็ยังบ่ขยับเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าคนมาซื้อมาขายหลายเด้พี่น้อง ความเคลื่อนไหวของนายฮ้อยหลายๆแต่ราคาก็ยังบ่ทันขยับปานใดพี่น้องฟังเอาราคาแต่ละตัวเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม29โตบักใหญ่พี่น้องนี่
ขายซื้อแยกลูกมันมาหีขึ้นอาทิตย์ว่าหัน
ฟังเอาอ่ะ ย่างต่อพี่น้องโอ้เบิ่งพี่น้องคนมาซื้อก็หลาย คึกคักพอสมควรพี่น้อง แต่ว่าราคางัว ก็ยังบ่ทันขยับ นี่ เพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้ทางนี้เพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่จะผูกไว้บ่มีนายฮ้อย สิสอบถามรายละเอียดผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นผูกไว้ เบิ่ง ส่วนใหญ่เพิ่นก็ผูกไว้เด้อพี่น้อง ถ้าสายเนื้อนี่จะผูกไว้อาจจะหารายละเอียดยากพี่น้อง มาเบิ่งสองแม่สาวน้อยนี่เพิ่นสิส่งข้อมูลบ่น้อ
งามเนี่ย
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำ
เอาท้ายเนี่ยครับมา
สองแม่บ่ตัวนั้นแม่นอยู่บ่โอ้สองแม่
สองแม่ เออ
แม่สาวสองแม่เขาธรรมชาติเนาะนี่เนาะ
เขาขุดอยู่ขุดอยู่
ขุดอยู่ขุดอยู่
เออตัวขุดบ่งามปานใดอะ
อ๋อบ่ปานใดเนาะเบิ่งพี่น้องโตยาวยาวยาวอาดลาดสีกาบไหลสีเม็ดกระเปลือกเหนียว
แม่น
แม่สาวอยู่พี่น้องสูง
สาวอยู่
ท้ายเพิ่นสูง135ได้เครื่องดำหางยาวพี่น้อง น้ำไตงามน้ำไตกระชับดี ต้นโตดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
ฮะ
เปิดเท่าไหร่นี่
27,000
27เพิ่นเปิดไว้27,000แม่นั่นล่ะ
แม่นี่
ครับอีกแม่หนึงเท่าไหร่
เพิ่นไป25ตัวนี่
25 27 25ตัวนั้นสายแฟนซีพี่น้องออกไล่ๆ
สายแฟนซี
เนาะ แต่ว่าเนื้อหนังดีพี่น้องแฟนซีจังหน่อย
แม่น แต่กล้วยดังบอดดังก็คือเป็นราคา
เออหางยาวลากดินนี่พี่น้องงัวแม่นี่
รถ
หางยาวลากดิน
จะตื่นก่อยละ
อีหล่า ออกซื้อเด้พี่น้องนี่ มันตื่นก่อนจนต้นโตดีดีพี่น้องหางยาวลากดินเครื่องดำดีแต่ว่าลายแฟนซีนี่1 25 27 สองแม่สาวคันซื้อเป็นโคมนี่แฮ่งถูกเนาะ
ครับ แห้งถือลงมา
เออซื้อเป็นโคมต่อรองใส่กันแฮ่งถูกลงมาเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสเนาะ
จากสีนางครับอำนาจ
เสนาคณิคมอำนาจเจริญพี่น้อง
ไปจุลสองบาท
เพิ่นกำลังต่อรองราคาถูกอยู่เอาฝากเบอร์โทรก่อนนี่
087
087
868
868
2126
2126 2725เอาขอบคุณหลายๆมาเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกมาชมราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้พี่น้องบ่ได้ครบบ่ได้หลายปานใดก็ พอให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคาอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดคู่ใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ้านสมหวังงัวงามคงสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะสำหรับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกัน สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ